อืม ใหญ่หมดแล้วใหญ่ทอคุณแม่มาแล้ว ยังพากันกินนมคุณแม่อยู่พุ่นนะ คุณแม่บวบ คุณแม่บวบเอ้ย อ่าคือน่ารักแท้เนาะให้ลูกกินนมพุ่นนะแต่ละตัว กินทางใดก็ได้ตัวแม่ฉันเนาะสิกินท่าใดก็ได้ตัวสมาแจะเด้อพุ่นนะ สิมากินน้ำมูดีๆก็บ่มาที่ลาว ตีลังกาเกียวมากินพุ่นนะ เฮ้ย คุณแม่บวบกะ ใจดียังให้กินนมอยู่ เอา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 ย่องแป๊บเดียวหายซะแล้ว แจะบอกแล้วให้มากินกับเพื่อนแจะ แม่อารมณ์ขึ้นแล้วทีนี้นะฮะ โอ้ยย่อง บ่ทันขาดคำเลย อืม อะไรล่ะ แตกวง แตกสนโม แตกวงกันไปหมดแล้วฮะ เป็นยังไงลูกอาการ แม่ แม่ก็หายเด้ออย่าเฮ็ดโป ชิมหน่อยเดียวนึง โปชิมนิดเดียว แม่ก็ได้เนาะ โอ้ย หัวนั้นหัวนี่ แม่ก็ได้ อย่าให้โปหลาย ให้โปชิมแน่ สองตัวกลัวนะคะ ไม่มีใครเข้าใกล้เลย สามเจะไปนู่นแล้ว อุระอุตังก็ไปแล้ว เหลืออโป ไหน แม่ แม่เศร้าหายหรือยังโต ให้เฮาลองซิมเบิ่งอีกกันนะ <laughs> อุระอุตังวะ โอ้ยน้องแม่ครับ แม่ครับทำไมให้ปูจังเลยแม่ ปูก็หิวเนาะ แม่ก็ได้ให้แต่ปูให้แต่ปูเอาอะไรลูก